เปิดเรื่องมาที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่ง ขณะนั้นกัสเด็กหนุ่มไว้ผมจุกกำลังเดินเข้าลิฟต์เพื่อจะขึ้นไปเยี่ยมพ่อที่ป่วยเป็นโรคหัวใจ ทว่าในระหว่างทางนั้นภาพก็เผยให้เห็นเงาร่างอันน่ากลัวของชายปริศนาที่มีสายตาอาฆาตแค้นปรากฏตัวขึ้นเหมือนเป็นวิญญาณตามติดกัสอยู่ไม่ห่างจนกัสรู้สึกได้ถึงความผิดปกติที่เกิดขึ้นก่อนที่เขาจะได้เข้าไปเจอเอพ่อที่นอนแน่นิ่งใกล้ตุย แต่ทว่าพอกัสได้ไปพูดกับพ่อว่าเขามาเยี่ยมแล้วแต่แล้วจู่ๆพ่อก็ได้เบิกตาโพลงตื่นขึ้นและพยายามพูดกับกัสสั้นๆด้วยน้ำเสียงที่แหบแห้งว่าเหมยแก้เหมยไปที่เรือนลำปำซึ่งมันก็ทำให้กัสนั้นตกใจจนผงะล้มลงที่พื้นก่อนที่พยาบาลคนหนึ่งจะเข้ามาพยุงตัวเขาและได้แสดงความเสียใจโดยบอกว่าพ่อของเขานั้นได้ตุยไปแล้ว ก่อนที่ภาพจะตัดมายังอลิสที่นั่งอยู่ในรถกำลังนึกถึงเหตุการณ์ในอดีตที่เอกับอลิสพ่อและแม่ของกัสกำลังพูดคุยกันหลังจากที่ทั้งคู่ได้ทะเลาะกันเพราะเอนั้นแอบไปมีผู้หญิงอื่นโดยอลิสได้บอกว่าต่อจากนี้ไปเธอจะโฟกัสแค่เรื่องลูกส่วนเอก็ได้บอกว่าเขาจะเลิกยุ่งกับผู้หญิงคนนั้นและจะพยายามปรับปรุงตัวให้ดีขึ้นเพื่อลูกเนื่องจากที่เอนั้นอยากจะมีลูกมากเพราะอลิสนั้นได้ตั้งท้องกัสและเขาก็อยากจะเป็นพ่อที่ดีของลูกอีกทั้งก็ได้บอกว่าถ้าหากเธอไม่เชื่อใจเขาเธอจะโกรธจะเกลียดเขาแบบไม่เผาผีกันเลยก็ได้ ซึ่งคำพูดในวันนั้นมันก็ตรงกับวันนี้ที่เอนั้นได้ตุยไปแล้วแต่อลิสก็ตัดสินใจไม่ไปร่วมงานศพของเอ ในวันถัดมาแม่ก็ได้เอ่ยปากถามกับกัสที่มีท่าทางนิ่งเงียบว่าเขานั้นโกรธแม่หรือเปล่าที่แม่ไม่ได้ไปงานศพของพ่อถึงแม้ว่าทั้งคู่นั้นจะหย่าร้างไปแล้วก็ตาม แต่กัสก็ได้บอกว่าเขาไม่แปลกใจเลยเพราะปกติแล้วขนาดตอนที่พ่อยังอยู่แม่ก็ไม่อยากจะไปเจอกับพ่ออยู่แล้วก่อนที่กัสจะได้เล่าถึงคืนหลอนที่ไปเยี่ยมพ่อและได้เห็นว่าพ่อพยายามพูดอะไรกับเขาเกี่ยวกับโนราเหมยและเรือนลำปำ แต่แม่ก็ไม่ได้สนใจอะไรแถมก็ยังบ่นเรื่องผมจุกของกัสที่พ่อนั้นไม่ยอมให้แม่ตัดจนในวันที่พ่อจากไปแล้วอลิสผู้เป็นแม่ก็เลยตัดสินใจตัดผมจุกของกัสออกโดยที่เธอไม่เชื่อเรื่องงมงายอย่างที่เอเตือนเอาไว้ และก็ได้เกิดอุบัติเหตุกรรไกรบาดมืออลิสเล็กน้อยแต่ทว่าเรื่องที่เธอยังไม่รู้คือการที่เธอตัดผมจุกโดยที่ไม่มีการทำพิธีจะส่งผลร้ายที่จะตามมา โดยหลังจากที่เธอตัดผมจุกของกัสไปแล้วอลิสก็เริ่มเจอกับภาพหลอนเกี่ยวกับโนรา ส่วนในฝั่งของกัสก็พอกันเพราะเขาก็โดนเหมือนผีโนราเข้ามาหลอกจนเกิดอุบัติเหตุทำให้กระดูกแขนร้าว